มัธยมศึกษาจุฬาภรณ์ เราสั่งสอนวิชาการด้านศึกษา ทั้งศาสตร์ศิลป์เลิศล้ำทางปัญญา ให้ก้าวหน้ามีสัจจะประจำใจ เราชูเชิดเทิดพระเกียรติแห่งเจ้าฟ้า องค์จุฬาภรณ์พระนามอันยิ่งใหญ่
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Supaporn Nakpan นักศึกษาประกาศนียบัตรบัณฑิตสาขาวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โรงเรียนมัธยมศึกษาจุฬาภรณ์ค่ะ เราจะมาสัมภาษณ์ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมศึกษาจุฬาภรณ์ในหัวข้อ วิธีการขั้นตอนการกำหนดค่าเป้าหมายของสถานศึกษา เรามาดูกันนะคะว่าท่านรองผู้อำนวยการธวัชชัยจุติประภาคมีแนวคิดในเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมนายธวัชชัยจุติประภาครองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนมัธยมศึกษาจุฬาภรณ์นะครับซึ่งจะมา พูดคุยในเรื่องของวิธีการขั้นตอนการกำหนดค่าเป้าหมายของสถานศึกษาในการกำหนดมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาซึ่งทางโรงเรียนได้ดำเนินตามตามวิธีการและก็ขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับในขั้นตอนแรกนะครับผู้รับผิดชอบงานประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาก็จะทำบันทึกขอแต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จตามมาตรฐานของการศึกษา หลังจากนั้นก็จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จตามมาตรฐานการศึกษา นะครับหลังจากนั้นก็จะมีการจัดประชุมวิเคราะห์มาตรฐานของปีการศึกษาที่ผ่านมาเพื่อศึกษาวิเคราะห์ในการกำหนดค่าเป้าหมายของปีต่อไปในเรื่องของการคำนึงในเรื่องของการพัฒนาและก็ความท้าทายนะครับ หลังจากนั้นก็จะจัดทำประกาศการใช้มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาซึ่งในประกาศก็จะมีท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาและประธานคณะกรรมการสถานศึกษาเป็นผู้ลงนามในการจัดทำประกาศออกไปด้วยนะครับหลังจากนั้นก็จะนำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษามาวิเคราะห์เพื่อให้เชื่อมโยงและก็สอดคล้องกับการดำเนินงานการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา หลังจากนั้นครูและบุคลากรทุกคนนะครับก็จะจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีให้มีความสอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแนวทางการประกันคุณภาพภายในของโรงเรียนนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีการทำบันทึกแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานการประกันคุณภาพภายในของโรงเรียนนะครับมีการจัดทำตารางการกำกับติดตามการดำเนินงาน นะครับการนิเทศตามมาตรฐานของสถานศึกษา และก็มีปฏิทินนะครับในการดำเนินงานนะครับหลังจากนั้นมีการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปีที่ที่ได้วางไว้โดยใช้กระบวนการของ พี ที ดี พี ดี ซี เอ มาเป็นตัวขับเคลื่อนในการดำเนินการนะครับ หลังจากนั้นคณะกรรมการผู้รับผิดชอบแต่ละมาตรฐานนะครับก็จะมีเครื่องมือในการจัดเก็บข้อมูลและก็แบบประเมินนะครับเพื่อที่จะรวบรวมสรุปนะผลการดำเนินการของแต่ละมาตรฐานที่ได้ที่ได้วางไว้นะครับ หลังหลังจากนั้นนะครับก็จะมีการรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษากับหน่วยงานต้นสังกัดนะครับอันนี้ก็เป็น วิธีการขั้นตอนนะครับในเรื่องของการกำหนดค่าเป้าหมายของสถานศึกษาในการกำหนดมาตรฐานการศึกษาเพื่อเป็นการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาครับสวัสดีครับ